เปิดความรักครูเงาะ ว่าที่สะใภ้อินเดีย ขอพรเจดีย์ชเวดากอง จนได้แฟนร่ำรวยมาก ดีกรีนักธุรกิจ เรียกได้ว่ามีเรื่องราวชีวิตรักที่หลายรสชาติสำหรับครูเงาะรสสุคนธ์ นักพัฒนาบุคลิกภาพ นักพูดสร้างแรงบันดาลใจ วิทยากรชื่อดัง โดยก่อนหน้านี้ครูเงาะเคยออกมาเผยถึงเรื่องราวความรักของตนเอง ในรายการ Club Friday Show ครั้งมีแฟนเป็นรุ่นพี่ที่คณะชอบใส่หน้ากากเข้มแข็ง ไม่มีความอ่อนโยน และเข้าใจว่าผู้หญิงเก่งจะเป็นที่รัก เป็นคนแข็งมาก ไม่กล้าแสดงความรัก ความรักครั้งแรกยังไม่เรียนรู้อะไรมาก รู้แค่ว่าไม่ต้องไปคิดถึงมันจะได้ไม่ต้องเจ็บ แต่ไม่ได้เรียนรู้ว่ารักที่ดีต้องสร้างอย่างไร ตอนนั้นคิดไม่ได้ คิดแค่ว่าฉันต้องชนะ พอมีคนเข้ามาจีบไม่ได้ชอบ แต่รู้สึกดี เพราะคนนี้เก่งกว่าแฟนเก่า เราคบให้พอชนะ แต่พอเรากลายเป็นมือที่สามโดยไม่รู้ตัว แฟนเขามาเปิดเผยให้เห็นเลย แสดงตนเลย ที่เจ็บกว่าคือเขาไม่ได้นอกใจแฟนเขามาหาเราแค่คนเดียว เพราะเขามีคนอื่นในที่ทำงานเรา ทั้งชาทั้งตัว โกรธแล้วก็รู้สึกไร้ค่า แต่ความสุดท้ายก็เปิดศึกชิงคนที่เราไม่ได้ชอบมาก แต่มันเป็นเรื่องของกิเลสของมนุษย์ เป็นเรื่องการเอาชนะ เพราะตอนนั้นเรารู้สึกแค่ว่าเราได้ผู้ชายคนนี้มา เราชนะ เราก็จะชนะเลย จนกระทั่งเราแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ ทั้งๆที่เราไม่ได้รัก ขนาดในวันแต่งงานเราไม่สามารถพูดออกมาได้เลยว่ารักเขา เราพูดเพียงแค่ว่าขอบคุณที่อดทนกับคนอย่างเราได้ ชุดแต่งงานเพื่อนเลือกให้ รูปในวันแต่งงานไม่เคยล้างเพราะไม่เคยใส่ใจ มนุษย์คนหนึ่งขาดความนับถือตัวเอง แล้วเราทำผิดในความสัมพันธ์ เราก็รู้ว่าต้องอยู่แบบนี้ เพราะไม่มีใครดีที่สุดหรอก พอใช้ชีวิตด้วยกันทุกอย่างคนมันเข้ากันไม่ได้เลย มันเหมือนรอเวลา เมื่อไหร่จะจบความสัมพันธ์นี้ลง เป้าหมายของเราทั้งคู่คือไม่มีอะไรชัดเจนเลย มันขัดกันไปทุกอย่าง ไม่มีความสุขในความสัมพันธ์ เคยทะเลาะรุนแรงถึงขนาดที่เราเถียงเขา เขาก็ใช้อารมณ์กับเรา จนมีการลงไม้ลงมือกัน เราว่ามันไม่ใช่แล้ว ส่วนโจอี้ราชเทพ แฟนคนปัจจุบันเป็นนักธุรกิจ ตอนนั้นเขามาจีบเรา แต่เราไม่ได้ชอบเขา อธิษฐานขอคู่ที่ชเวเดกาดอง ไปกันทั้งออฟฟิศเลย และเขาก็พาแม่ไปด้วยเหมือนกัน แต่บังเอิญไม่ได้นัดกันไว้ ตอนนั้นเราไหว้พระประจำวันเกิด เราก็อธิษฐานขอเจอคู่ ขอมีศีล ศรัทธา ปัญญาจาคะเสมอกัน เป็นคนดี อธิษฐานเสร็จ ไหว้เสร็จ หันหลังกลับมา แฟนยืนอยู่เลย บังเอิญทั้งคู่ ประตูมีหลายด้านมาก ดันขึ้นมาประตูทางนี้ จังหวะนั้นเราหันไปหาเจดีย์ แล้วเราเปิดใจคุยกัน แต่เขาไม่ตรงกับสิ่งที่เราชอบมันเลย เขามาดี สุภาพเหลือเกิน แต่ด้วยอะไรบางอย่างบอกในใจว่า ถ้ารูปแบบเก่ามันดี ดีไปนานแล้ว เราเลยใช้สมองแบบที่ว่าตอบโจทย์เราคือศีลศรัทธาปัญญาจาคะ ซึ่งเขาตรงโจทย์ของเราทุกอย่าง เลยเปิดโอกาสคุยกัน